You have slain an enemy. Your team has reclaimed a crucial kill. Enemy rampage. Shut down. Unstoppable. Ha! Bring it on!
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง MixtyX นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำตัวละครที่ชื่อว่า Mai Shiranui นะครับ เป็นตัวละคร SNK นะครับ ที่ได้ทำการ collab กับทางเกม Honor of Kings นะครับ ตัวละคร Mai Shiranui เนี่ยมีความคล่องตัวที่ค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็มี damage ที่ค่อนข้างสูงนะ แต่ข้อเสียของเขาคือการเคลียร์ wave ที่ค่อนข้างช้านะครับ เราเลยไม่ค่อยเห็นเขาเล่นในการแข่งขันสักเท่าไหร่นะ แต่ถ้ามาเล่นใน rank เนี่ยก็พอเล่นได้นะครับ ก่อนอื่นเราก็จะไปดูที่ไอเทมของตัว Mai Shiranui นะครับ ไอเทมของ Mai Shiranui เนี่ยผมจะเซตไว้ประมาณนี้นะครับ ทุกคนอาจจะเห็นว่าเอ้ยทำไมผมออกหมวกก่อนแต่จริงๆไม่ใช่นะครับ จริงๆเนี่ยผมออกตัวของ Stone of Sorcery ก่อนนะครับ เพื่อมาทำให้ damage ของตัว Mai Shiranui เนี่ยแรงขึ้นนะครับ เวลาเรา poke หรือว่าเวลาเราเคลียร์ creep เนี่ยมันจะทำให้ได้ damage ที่แรงขึ้นนะครับ เราจะไม่ได้ออกตัวของรองเท้าเป็นชิ้นแรกนะครับสำหรับตัวไมนะ เมื่อเราออกตัวชิ้นนี้ได้แล้วเนี่ยเราก็ไปออกตัวของรองเท้านะครับ เป็นรองเท้ากัน CC นะครับ เพราะว่าตัวไมเนี่ยเป็น mage ที่ค่อนข้างเข้าไป hook วงในนะครับ แล้วก็อาจจะโดน CC และทำให้ออกมาได้ค่อนข้างยากนะครับ การที่เราใช้รองเท้ากันสถานะเนี่ยจะทำให้เราหลุด CC หรือว่า stun ออกมาได้ง่ายขึ้นนะครับ ถัดมานะครับผมจะยังไม่ขึ้นตัวของ Spectre นะครับ ผมจะมาออกของ s a v e n w a t ก่อนนะครับ นั่นคือหมวกอันนี้นะครับ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าเงินตัวเองเนี่ยไม่ค่อยเยอะเนี่ย ก็ออกเป็นตัวของคาถานี้ก่อนก็ได้นะครับ แล้วค่อยมาออกตัวของหมวก เพราะว่าหมวกเองเนี่ยมีราคาที่ค่อนข้างแพงนะครับ แต่ว่าได้พลังเวทมาที่ค่อนข้างเยอะนะ ถ้ารู้สึกว่าเกมนำเนี่ยก็ออกหมวกก่อนนะครับ แล้วค่อยไปขึ้นตัวของคาถานะ หรือว่าจะเป็นตัวสมุดเล็กอันนี้ก็ได้นะครับ สมุดเล็กอันนี้จะมาทำให้มีอัตราการดูดเลือดที่เยอะขึ้นนะครับ เป็นการดูดเลือดแบบเวทแวมไพร์นะครับ นั่นคือเมื่อใช้ skill เนี่ยเราจะได้ HP เพิ่มขึ้นนะครับ เมื่อเราได้ key หลักของเราแล้วนะครับ นั่นคือตัวหมวกแล้วก็ตัวคาถานี้นะครับ ให้เรามาออกหนังสืออันนี้นะครับ ซึ่งเป็นหนังสือดูดเลือดนะครับ หรือถ้าใครรู้สึกว่าโดนล้วงบ่อยเนี่ย เราก็ออกเป็นตัวของ คาถานี้ก็ได้นะครับ จะทำให้เราสามารถกดตัวแข็งได้ และเราจะสามารถหลบ skill ต่างๆได้นะครับ เมื่อเราออกเสร็จแล้วนะครับ ได้ 4 ชิ้นนะ ชิ้นที่ 5 เนี่ยให้เราออกเป็นตัวของ เจาะเวทอันนี้นะครับ ออกเป็นเจาะเวทเล็กก่อนนะครับ แล้วค่อยมาออกเจาะเวทใหญ่ เจาะเวทใหญ่เนี่ยจะเจาะเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวละครไหนที่มีเกราะกันเวทเยอะๆเนี่ยก็จะโดนเรา poke แรงขึ้นนะ แต่ตัวละครไมเนี่ยไม่ค่อยเหมาะกับการเอาไป poke ตัวของแท้งหรือว่า fighter ที่มีเลือดค่อนข้างเยอะนะครับ เหมาะกับการดักพุ่มแล้วก็โจมตีพวกบางๆนะครับ อย่างเช่น mage หรือว่า carry หรือว่า support ที่เป็นสายเวทนะครับ ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยเมื่อออกชิ้นนี้เสร็จเนี่ยผมจะออกตัวของหนังสืออันนี้นะครับ แต่หนังสืออันเนี้ยทุกคนสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะออกเป็นตัวหนังสือที่ damage แรงไปเลย หรือว่า จะออกเป็นคาถาแข็งก็ได้นะครับ อันนี้จะเป็นเซตของผมนะ ผมเซตไว้เผื่อเลือกนะครับ ว่าจะออกเป็นไอเทมชิ้นไหน แต่ เดิมๆเนี่ยผมจะเซตไว้เป็นหนังสืออันนี้นะครับซึ่งเป็น damage ที่ค่อนข้างเยอะ ถ้าออกเซตตามผมเนี่ยตัวละครไหนที่หลุดเข้ามาในพุ่มเนี่ยที่เป็น carry หรือว่า mage เนี่ยเราสามารถ burst ตายได้ในชุดเดียวเลยนะครับถัดมาในส่วนของ rune นะครับ rune ผมจะใส่เป็น Nightmare นะครับ 10 ช่องนะ แล้วก็ My Eye นะครับ 10 ช่อง แล้วก็ ตัวของ Reincarnation นะครับ 10 ช่องเลยนะ ซึ่ง Reincarnation เนี่ยมันจะมาช่วยเรื่อง damage เวทมนต์นะครับ แล้วก็การดูดเลือดของเรานะครับ เพราะว่าตัวไมเนี่ย เขามี passive ที่ค่อนข้างคล่องตัวอยู่แล้วนะครับ เราเลยไม่จำเป็นที่จะต้องเอาตัวของ rune ที่เพิ่มอัตราการวิ่งเร็วมานะครับ หรือใครจะใส่เป็น rune สายฟ้าก็ได้นะครับ ที่เพิ่มอัตราความเร็วโจมตี แล้วก็เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่นะ ถัดมาเราจะมาอธิบายเกี่ยวกับ skill ของตัวไมนะครับ passive ของไมเนี่ย เห็นหลอดสีแดงที่อยู่ข้างใต้ไหมครับ เมื่อมันเต็มหลอดเนี่ย นั่นคือระยะเวลา 5 วินาทีนะครับ เราจะได้ passive ขึ้นมานะครับ เราจะสามารถโจมตีระยะไกลได้นะครับ เห็นวงโจมตีไหมครับ มันจะสามารถโจมตีใส่ศัตรูได้ และศัตรูจะติด knockback นะครับ หรือว่ากระเด็นกลับหลังนะ
夢桜。
และมันจะเป็นความเสียหายเวทที่ค่อนข้างแรงด้วยนะครับสำหรับ passive ของเรา และ passive อีกหนึ่งอย่างของตัวไมนะครับ เมื่อเราใช้ skill เนี่ย ตัวเราจะสามารถม้วนตัวได้นะครับ และการม้วนตัวของเราเนี่ย เราสามารถม้วนผ่านพวกหินพวกนี้ได้นะครับ ถ้ามันไม่ใหญ่เกินไปเนี่ย เราจะสามารถ ม้วนผ่านได้นะครับ
竜演舞。
และการที่ตัวไมเนี่ยสามารถยืนเฉยๆอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วเรากดโจมตีปกติ มันจะสามารถพุ่งไปได้นะครับ แค่นั้นยังไม่พอนะครับ เมื่อเราพุ่งผ่านนะครับ จากการโจมตีเสร็จปุ๊บ พอเรากดโจมตีเสร็จเนี่ย ให้เรากดเดินหน้านะครับ มันจะทำการม้วนตัวไปอีกทีนึงนะ
Bring it on.
ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวไม้นะ ถัดมาก็เป็น skill 1นะครับ skill 1เนี่ยก็คือการงัดขึ้นปกติเลยนะครับ สร้างความเสียหายเวทแค่นั้นเลย แต่การงัดของไม้เนี่ยเป็น skill หมู่นะครับ จะเห็นได้ว่า skill ของไม้เนี่ยค่อนข้างกว้างนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือ skill เนี่ยเหมือนจะไม่ถึงนะครับ แต่จริงๆเนี่ยมันงัดถึงนะครับ เพราะว่า skill ของเขาเนี่ยเป็น AOE นะ จะเห็นวงรอบๆตัวศัตรูนะครับ นั่นคือวงที่สามารถโดนได้ทุกตัวนะครับ เนี่ยเราอยู่ประมาณนี้เหมือนจะไม่โดนนะครับ แต่จริงๆโดนนะ ประมาณนี้นะครับสำหรับ skill 1ส่วน skill 2นะครับ มันจะทำการสร้าง damage ใส่ศัตรูนะครับ ยิงออกไปเป็นลูกไฟนะ แล้วเราก็จะสามารถม้วนตัวได้นะครับ แต่เราต้องกดเดินด้วยนะ ถ้าเราไม่กดเดิน มันก็จะอยู่กับที่นะครับ และอีกอย่างหนึ่งของ skill 2นะครับ นอกจากสร้าง damage และลดความเร็วเคลื่อนที่ลง 90% เนี่ย มันยังลดพลังป้องกันเวทลงด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราใช้ skill อะไรเนี่ย เราพยายามใช้ skill 2ให้โดนตัวศัตรูก่อนนะครับ แล้วศัตรูเนี่ยจะโดนลดพลังป้องกันเวทลงนะครับ จะเห็นได้ว่าตัวหุ่นเนี่ยมีพลังป้องกันเวทอยู่ที่ 200 นะครับ ถ้าผมใช้ skill 2ใส่ปุ๊บ พลังเวทโดนลดหายไปเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ skill 2ส่วน skill ulti ของตัวไม้นะครับ มันจะทำการผลักศัตรูนะครับ ศัตรูที่อยู่ในระยะของเราเนี่ยจะโดนผลักหมดเลยนะ แล้วก็โดน damage เวทมนต์1ทีนะครับ และเราสามารถกลิ้งต่อได้ด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับ นอกจาก ultimate เราจะทำการผลักศัตรูได้แล้วเนี่ย ศัตรูตัวไหนที่โดนเราโจมตีเนี่ย จะโดนลด damage ลงด้วยนะครับ จะทำให้เราได้รับ damage ที่น้อยลง อย่างที่เขาเขียนไว้ในนี้นะครับว่า โดนลด damage ลง 30% เลยนะครับ เมื่อเราอัพถึงขั้น 3 นะ แต่ damage ที่ลดลงเนี่ยจะเป็น damage Physical Attack นะครับ จะไม่ลด damage เวทมนต์ลงนะครับ ส่วน combo basic ของตัวไม้นะครับ ก็คือการใช้ skill 2เข้าไปนะครับ แล้วเราก็งัดนะ วนดูทันไหมครับ ใช้ skill 2ปุ๊บ แล้วเรากลิ้งไปนะครับ กลิ้งไป1ที แล้วก็งัด แล้วก็ใช้ ultimate นะครับ แล้วก็กลิ้งออกมา แล้วก็ใช้ passive อีก1ทีนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ combo ตัวไม้นะ อันนี้คือ combo ครบชุดนะครับ ถ้าสมมุติ stamina เราไม่พอเนี่ย เราจะไม่สามารถใช้ combo ครบชุดได้นะครับ เห็นไหมครับว่าเราใช้ตัวของ ultimate ไม่ได้ เพราะว่า ultimate ของเราเนี่ยต้องใช้ stamina ของเราเนี่ย ถึงครึ่งหลอดเลยนะครับ ถึงจะใช้ ulti ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องให้มันอยู่แบบเกือบเต็มหลอดเลยนะครับ ถึงจะใช้ท่าที่แบบเป็น combo ครบชุดของตัวไม้ได้นะครับ เวลาเล่นตัวไม้เนี่ยพยายามรักษาเกจดีๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะไปดู gameplay ภายในเกมกันนะครับ ว่าตัวไม้เนี่ยมีวิธีการเล่นอย่างไรบ้าง แล้วก็มีวิธีการ combo อย่างไรบ้าง หรือว่ามีวิธีการเดินเกมอย่างไรบ้างนะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับผมด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมคลิปกันได้เลยครับ
Welcome to Honor of Kings.
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง MixtyX นะครับ
Minions will arrive in
วันนี้เรามาเล่นตัว Mai Shiranui กันนะครับ เป็นตัวละครที่เพิ่งเข้าเกม Honor of Kings Server Brazil นะครับ แต่จริงๆเนี่ยตัวนี้ค่อนข้างเข้ามานานแล้วนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์จีน เป็นตัวละครในเกม SNK นะครับ 1 ใน 4 ตัวละครที่ทำการ collab กับตัว Honor of Kings นะครับ หากใครไม่คุ้นนะครับ ถ้าคุ้นในเกม ROV ตัวละครตัวนี้คล้ายๆกับ แลสใน ROV นะครับ แต่มีความคล่องตัวที่ค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็ค่อนข้างเล่นยากกว่าค่อนข้างเยอะนะ แต่ว่าตัวละครนี้แรงมากนะครับ ยิ่ง late game เนี่ยยิ่ง poke แรงมากนะ อ้าวแล้วจงขุยดึงได้ครับ stun ไม่ตายครับ ขาดนิดเดียวนะ มันน่าจะขาดในเรื่องของ rune นะครับ เพราะว่า rune ผมแค่เวล120เอง ถ้าสัก130นี่น่าจะตายละ First blood หรือเปล่าโอ้สร้าง damage ได้เยอะนะครับ แต่ว่า ไม่ตายสักตัวเลยนะ เกือบตายทั้งนั้นเลยนะเนี่ย เนี่ยมันไม่ตาย <laughs> damage มันขาดนิดนึงนะครับ ผมกะว่าแบบโดนสักทีหนึ่งนะตายแล้วนะ แต่คือไม่ตายนะครับ เขาไปเติมเลือดกลับมานั่นนะ ป่าเขาน่าจะฟาร์มไปแล้วนะครับ เล่นตัวละครไม้เนี่ย อย่าลืมใช้ passive มันด้วยนะครับ passive มันก็ค่อนข้างแรงนะ passive คือการถีบธรรมดานะครับ แล้วดึงโดนด้วยครับ ดึงแม่นเกิน โอ้เดี๋ยวโดนระเบิด เล่นตัวละครไม้พยายาม รักษาเกจ stamina เราด้วยนะครับ มันไม่ใช้ mana ก็จริงแต่ว่ามันใช้ค่าพลังงานที่ค่อนข้างเยอะนะครับ ตายหรือเปล่า เรียบร้อย first blood ครับ ดึงได้ไหม ดึงได้ไหมนะ เดินเข้าไปนู่นแล้ว เรียบร้อยครับฆ่าได้ด้วยเหรอ แล้วตายหรือเปล่า ผมกำลังจะไปช่วย น่าจะไม่รอด เรียบร้อยครับ แล้ว อาต้าเขาไปไหนแล้ว น่าจะเดินกลับบ้านไปแล้วมั้งครับ passive ของไม้เนี่ยสามารถข้ามกำแพงสั้นๆพวกนี้ได้นะครับ แล้วก็เวลาเราใช้ skill 2เนี่ยมันสามารถ กลิ้งต่อได้ด้วยนะครับ คือทุก skill เลยที่เราใช้เราสามารถกลิ้งต่อได้นะครับ และการกลิ้งของเราเนี่ยสามารถข้ามกำแพงได้นะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าตัวนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างพลิ้วนะ แต่คนที่เล่นเนี่ยต้อง main นิดนึงนะครับ นี้ผมจะลองปา skill ไปนะครับ ไม่โดนนะครับ ไม้นี่น่าตายนะครับ ไม้ฝั่งเขา มา ตัวนั้นเขาบินไวนะครับ อันตีหมด อันตีหมด เรียบร้อยครับ ได้ support เข้าไป ผมไม่ต้องกลับเลนแล้ว เพราะว่าคุณพี่ลิงเขาน่าจะเคลียร์แทน ได้เลือดกลับอีกอะ เนี่ยครับ เกมนี้นะครับ มันเป็นเกมที่ค่อนข้างกระตุกสำหรับผมนะ เนี่ยเล่นอยู่แล้วแบบมันกระตุกนะครับ เดี๋ยวสักพักเนี่ย ตัวเกมนี้มันก็จะตัดลงนะครับ อันนี้เป็นคลิปที่ผมอัดมานะ
An enemy has been slain.
ลืมบอกไปนะครับว่านี่เป็นโหมดธรรมดานะครับ โหมดแรงค์เนี่ยผมไม่สามารถเล่นตัวละครใหม่ได้นะครับ เนื่องจากมันจะ อยู่แรงสูงไง เขาจะมี เมนของเขากันนะครับ และเมนเมดค่อนข้างเยอะ บวกกับต้องใช้รูนนะครับ รูนผมเนี่ยแน่นแค่รูนกายภาพนะครับ
Enemy has been slain.
ไม่โดน โดนก็ไม่น่าตายนะเมื่อกี้ อัตราเลือดเยอะนะครับ
He has been slain.
เล่นตัวละครใหม่ ถ้าเห็น carry อย่างเงี้ยครับ ถ้าเลือดปิ่มๆแบบ สัก 70% เนี่ย เราสามารถฆ่าได้ในชุดเดียวเลยนะ ที่เป็นตัวละคร carry นะครับ แต่นี่ผมคิดว่าเดี๋ยวเขาน่าจะกิ้งถ้าผมเข้าไป ต้องพยายามฆ่าพวกที่เป็นแบบตัวละครขาตายนะครับ แล้วมันจะฆ่าง่ายนะ เขารวมกันที่กลางนะครับ ฟัน3ดัน3ผมนึกว่าจงขุยจะดึงเลยครับ ไม่มีอะไรให้ดึงเลยนะ
Has been slain. An ally has been slain. Enemy double kill.
คือเขาโดนใบ้ตายกันหมดเลยเหรอ นี่คือเกมกระตุกมากนะครับ มากระตุกจากแอปอัดหน้าจอนะครับ เราฆ่าเขาไม่ได้เราก็ ตัดฟาร์มเขาเลยนะครับ รู้สึกว่าตานี้อาต้าจะเป็นตัว นี่ครับ ตัดไปแล้ว อันนี้คือตัดเข้ามาแล้วผมก็ตายนะครับ เพราะว่าเกมมันแหลกมากเลย เห็นว่าผมอัดต่อมาจากเมื่อกี้1นาทีนะครับ เกมเราค่อนข้างทรงๆนะครับ เพราะว่าตัวละคร carry ฝั่งเขาเนี่ยค่อนข้างแบกอยู่ ตัวของ ฟางนะครับ หรือว่าเฟนิกซ์ใน ROV นะ ผมว่าฆ่าเขาได้อยู่นะ เรามี stamina เยอะ ปักเอาให้
An enemy. An enemy has been slain.
พี่ลิงน่าจะรอด พี่ ลิงตาย
Has been slain.
carry เขาน่าจะฆ่ายากนะครับ ถ้าเราไม่ได้ดัก ฆ่าเขาในชุดเดียวเนี่ย เพราะถ้าเขากิ้งออกได้เนี่ยเขาสวนเราตายเลยนะครับ
Come on, do your best.
เนี่ยครับ ตัวละครไมเนี่ยเวลาจะข้ามกำแพงเนี่ยมันชอบล็อกเป้าพวกนี้นะ
Your team has destroyed a turret.
ผมลองไปปิดแล้วนะแต่ว่ามันก็ยังล็อกอยู่ดีนะครับ เฮ้ย เปิดมังกรนี้เหรอ รอลาดนะครับ
Your team has reclaimed a crucial kill.
ลาดได้ด้วยนะ 1,400 เลยนะครับ แรงมากนะ
An ally has been slain.
แรงพอๆกับส มัยเลย
Enemy double kill.
เราเล่นอยู่กับ mage ไอ้ เราเล่นอยู่กับ support เขาเลยแหละ ข้างล่างไม่รู้ว่าจะกันได้ไหมนะครับ น่าจะกันได้นะ เพราะว่า carry เขากลับไปนะครับ มีใครมาปิดไหมครับ วูคองน่าจะไม่มานะซุนวูคอง โอ้โห อาต้ามา ถ้าไม่ใช้แฟตนี่น่าจะตายนะครับ เพราะว่ามากัน3ตัวเลยนะ พี่ลิงน่าจะรอดนะพี่ลิง
An enemy has been slain.
จะเห็นได้ว่าตัวละครโดไมเนี่ยค่อนข้างเคลียร์เลนช้านะครับ เลยทำให้ creep เนี่ยดันเข้าป้อมช้า เพราะฉะนั้นเวลาเล่นเนี่ย ถ้าเล่นกับเพื่อนนะครับ ให้เพื่อนที่เป็นโรมมิ่งหรือว่าเลนอื่นเนี่ยมาช่วยเคลียร์ด้วยนะ ถ้าเล่นโซโล่มันจะค่อนข้างเหนื่อยนะครับ ถ้าคนไม่ค่อยรู้ ว่าจะต้องรีบเคลียร์ให้กับไม้นะ
Your team has destroyed a turret.
เพราะถ้าเราเคลียร์ช้าเนี่ยเราก็จะดักพุ่มไม่ได้นะครับ ดันกลับไม่โดนนะครับ อาต้ามันดึงออก ครึ่งหลอดเลยนะ
Enemy rampage.
โอ้เอา
Shut down.
โอเค เมื่อกี้เขาน่าจะเล็งผมไม่ได้นะครับ เพราะว่า <laughs> เข้าพุ่มพอดีนะ
Your team has destroyed a turret. The Overlord and Tyrant have been enhanced.
ยึกยักยึกยัก กันเลยทีเดียว
Cannons moving out. Killing spree. Double kill. Your team has destroyed a turret.
ตัวละครไม้เนี่ยถ้ารู้สึกว่า
Enemy rampage.
ตัวเราไม่ได้ได้เปรียบมากเนี่ยหรือว่าดักพุ่มไม่ได้นะครับ มาช่วยทำซีซีกับทีมก็ได้นะ เพราะตัวละครเขาค่อนข้างซีซีเยอะอยู่ แต่เท่าที่ผมเห็นคนเก่งๆเขาเล่นนะครับ ตัวละครใหม่เขาจะเน้นไปทาง ดักพุ่มนะครับ แต่ถ้าเราเห็นโรมมิ่งเก่งๆ หรือแบบโรมมิ่งเขาเดินนำตลอดเนี่ย เราก็จะดักยากนะ เราอาจจะต้องใช้ flicker เข้าไปล้วงตัวหลังนะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างยาก
Enemy unstoppable. An ally has been slain.
ตายครับผม เขากิ้งกลับมานะเมื่อกี้
Killing spree.
ไอเทมเราค่อนข้างนำเขานะครับ เราเลยตีเขาแรงมาก
An enemy has been slain. Your turret has been destroyed.
เดี๋ยวเราต้องมาช่วย คุณพี่ลิงนะครับ คุณพี่ลิงไม่ต้องแล้ว คุณพี่ลิงไม่บวกนะครับ คุณพี่ลิงบอกว่าตัวใครไม่มีแฟลชนะครับ เดี๋ยวเราต้องเคลียร์เลนนะครับ เวลาเล่นเกมนี้นะครับ ก็อย่าลืมดันเลนกันด้วยนะ การดันเลนขึ้นไปเลนเดียวเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับ เพราะว่าเขาเคลียร์ได้ก็จบนะครับ ถ้าดันไป2เลน3เลนเนี่ย ถ้าเขาเคลียร์เลนกลางอยู่เนี่ย เลนขวากับซ้ายเขา อาจจะพังได้นะครับ ต้องพยายามเคลียร์ให้มันเท่าๆกันนะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าเมื่อกี้มีลูกตานะ เราสามารถปลดออกได้นะครับ จะทำให้เขาไม่เห็นแมปในตรงนี้นะ ตรงนั้นกำลังนัวกันอยู่นะครับ ผมไม่รู้ทำไงเหมือนกัน โอเค
Unstoppable. Your turret has been destroyed.
ไมค์เขาโดน ดึงมานะครับ
Double kill. Your team has destroyed a turret. Rampage.
เราก็ <laughs> เก็บเล็กเก็บน้อยไปนะ
Fabulous.
เห็นได้ว่าสกิล2มันค่อนข้างแรงมากนะครับ สำหรับตัวใหม่
Turret has been destroyed.
แล้วก็มันลด เกาะเวทด้วยนะครับ
Your team has destroyed a turret.
ก่อนที่จะใช้สกิลอื่นเนี่ย พยายามใช้สกิล2ให้โดนก่อนนะครับ แล้วมันจะทำให้ ตัวละครฝั่งตรงข้ามเนี่ยโดนแรงมากนะครับ
Shut down.
แล้วเขากิ้งกลับมาหาทำไมวะนะ
Come on, do your best.
จริงๆเราไปด้านขวาต่อได้นะครับ แต่ว่า carry เราไม่ไปนะ เผลอเนี่ยเราจบเกมได้เลยนะครับ แต่ว่าฝั่งเราก็กลับไปฟาร์มต่อแหละ เขาตาย2แต่ฝั่งเรากลับไปฟาร์มนะครับ
Bring it on.
ผมพยายามจะดักตรงนี้นะครับ ถ้าเขามีคนมาเคลียร์ wave เนี่ย ผมอยากกิ้งไปต่อยเขานะ ซึ่งไม่รู้ว่าใครนะ ผู้โชคร้ายมาลายเดิมนะครับ ลายเดิมไปไหนฮะ เรียบร้อยครับ
Unstoppable.
ขาประจำเจ้าเก่า เมื่อเรา burst ไปแล้วเนี่ย เราพยายามรอ stamina รีก่อนนะครับ แล้วค่อยกลับไปเล่นนะ หรือถ้ามันชุลมุนจริงๆเนี่ย ก็ใช้ skill 2ตอดไปนะครับ มันก็แรงอยู่นะ
An enemy has been slain. Your team has destroyed a turret.
เรียบร้อยครับ น่าจะจบแล้วล่ะ เพราะว่าฝั่งเขาตายหมดนะครับ
An enemy has been slain. Godlike.
เรียบร้อย last shot โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่นตัว Mai Shiranui นะ ถ้าใครเล่นเก่งๆเนี่ย มันจะเป็นตัวละครที่มีประสิทธิภาพมากนะครับ ไงก็ไปลองหัดเล่นกันได้นะครับสำหรับตัวนี้นะ เป็นตัวที่ละครที่เป็น mage ที่พลิ้วมากๆ แต่ข้อเสียหลักของเขาคือการดันเลนนะครับ เคลียร์ creep ไม่ค่อยเก่งเนาะ โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับผมด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าเป็นคลิปอะไรนั้นก็อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ